สวัสดีครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูวัยเก๋าเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องของการสร้างแอปพลิเคชัน นามบัตรดิจิตอลด้วย Kodular ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับ มาดูตัวอย่าง อันนี้ก็จะเป็นแอปนะครับที่ชื่อ Name Card ก็คือนามบัตรดิจิตอลก็เปลี่ยนเป็นไอคอนเป็นรูปของเรานะ ก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปก็จะปรากฏหน้านี้ก็จะมีรูปนะมีชื่อ ที่จริงอาจจะมีตำแหน่งมีอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มอยู่ ในที่นี้ก็เอาแค่ ห้า ปุ่ม อันแรกก็เป็นเป็น resume ก็คือประวัติ สามารถคลิกประวัติเข้าไปดูได้ resume เราคลิกลงไป นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้อีกครั้ง อันนี้เราไม่ได้ add ใช้ extension นะครับ เราเก็บไปไว้ใน Google Drive ทำลิงก์ Google Drive มานะ ก็จะโชว์หน้าแอปพลิเคชันของเราเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะย่อขยายได้นะครับ ก็ใครที่ดูนามบัตรของเราก็สามารถดูรายละเอียดเกี่ยวกับพวกนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราคลิกกลับหน้าแรก นะครับ คลิกกลับหน้าแรกเสร็จแล้วเราคลิกที่ Facebook ดู Facebook ของเราซิ นะครับ ใครที่ได้นามบัตรของเราไปก็คลิกที่ Facebook ของเรา ก็เป็น Facebook ของผมก็คือครูวัยเก๋าเราเราก็เลื่อนดู นะครับ เลื่อนดูว่าเออเรามีผลงานอะไรบ้างเราก็เก็บผลงานของเราไว้ใน Facebook เพื่อให้คนที่ดูนามบัตรของเราเนี่ยได้เห็นนอกจากจะดูเรซูเม่แล้วก็สามารถดูได้ที่ Facebook ก็ได้คลิกกลับหน้าแรก พอคลิกกลับหน้าแรกอ้าวโทรศัพท์ติดต่ออ่าก็สามารถใครที่ได้นามบัตรของเราไปก็สามารถโทรศัพท์ติดต่อได้เราก็คลิกโทรศัพท์ติดต่อ นะครับ อ่าเห็นไหมก็ขึ้นเบอร์โทรศัพท์โทรติดต่อได้นะครับ อ่าก็สามารถติดต่อมาอย่างเราได้ คลิกที่ช่อง YouTube ดูผลงานทางวิดีโอของเราสินะครับก็คลิก เราอาจจะเก็บผลงานในไว้ในนี้หลายๆ ตอนก็ได้นะครับแต่ในนี้เอาตอนเดียวพอก็คือการสร้างภาพเคลื่อนไหวอ่าแล้วก็เอาผลงานดังนั้นใครที่ได้นำบัตรไปก็นอกจากดูรีซูเม่ดู Facebook ก็ยังดูผลงานของเราได้อีกนะครับ ผลงานที่เป็นการสร้างภาพเคลื่อนไหวได้อีก อ่าเสร็จแล้วอาจจะสร้างไว้หลายๆผลงานเลยนะครับ คลิกกลับหน้าแรก คลิกกลับหน้าแรกดูสถานที่ทำงานนะครับคลิกที่สถานที่ทำงาน ก็คลิกดูสถานที่ทำงาน อันนี้เราใช้ Map นะครับ ใช้ Google Map นะ ก็ดูสถานที่ทำงานเราอยู่ตรงไหน เขาก็สามารถดูสถานที่ตั้งของสถานที่ทำงานของเราได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ back กลับนะครับ คลิกที่ back กลับไป อ่าแล้วก็คลิกที่กลับหน้าแรก อ่า เห็นไหมครับ ก็เป็นนามบัตรที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้ทีเดียว อาจจะมีการเพิ่ม เอส เอ็ม เอส ไปเพิ่มปุ่มต่างๆไปที่เราใช้ประโยชน์ของหรือประสิทธิภาพของ Kodular มาใช้ได้อีกนะ ก็ลองไปพัฒนาต่อยอด ทีนี้มาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ถ้าจะดูรายละเอียดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ดูในวิดีโอการอบรมของสำนักตักกศิลานะครับของคุณครูสมพงษ์โพคาศรีได้นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องวิดีโอการเรียนการสอน การสอนการอบรมในเรื่องของการสร้างแอปพลิเคชัน อันนี้ดูหน้าแรกนะครับ ใน scene นั้นก็จะมีอยู่ นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า scene ด้วยกันนะแผนที่ พี ดี เอฟ สกรีนหนึ่งหน้าแรก สกรีนสองแล้ว YouTube นะ ในหน้าแรกก็จะมีประกอบด้วย component ต่างๆนี่นะครับ component ที่สำคัญอย่าลืม phone call ตรงนี้ นะครับ phone call เราก็ลากมาจาก ตรงโซเชียลนะครับ มันก็จะมีคำว่า phone call อยู่เนี่ยเห็นไหมครับเราก็ลากมาแล้วปรับแต่ง ส่วนใน scene ที่สอง สกรีนสองนะครับสกรีนสองก็จะมีแค่นี้ลาก Web Viewer มาแค่นั้นเอง Web Viewer ก็จะอยู่ในตัว Google นะ เดี๋ยวถ้าเรามาหาหาไม่เจอโซเชียล จะมี Web Viewer Web Viewer ก็จะอยู่ในเราถ้าหาไม่ได้เรา search หาดูเพื่อความรวดเร็วอ๋อ อยู่ใน Layout นะครับ Web Viewer เห็นไหมครับอ่าเราก็ Web Viewer เราก็ลากมาวางแค่นี้เองสำหรับอันที่สองนอกนั้นก็ไม่ต้องไปแก้ไขอะไร ส่วน ไฟล์ Map นะครับไฟล์ Map ก็จะเป็นเรื่องของลากตัวนี้มา Activity Starter นะครับ Activity Starter มา แล้วก็ search หา นะครับ Activity นี่ตัวนี้ Activity Starter ลากมาวางไว้แค่นั้นเอง แล้วก็มี สอง ปุ่มนี้ เนาะแล้วก็ตัว Map ก็ไป Copy นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยหน้านี้นะก็แค่แต่แค่นั้นเองนะ อีกอันนึงหน้าของ พี ดี เอฟ นะ พี ดี เอฟ ก็ลากตัว Web Viewer มาเช่นเดียวกันนะเพื่อให้แสดงแต่ตัว Web Viewer ตัวนี้นะ แค่นั้นก็มีปุ่มเพื่อคลิกดูแล้วก็คลิกกับหน้าแรกนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปหน้าอีกหน้าหน้า YouTube นะครับหน้า YouTube <coughs> เดี๋ยวกลับไปนิดนึงนะ หน้า map นะครับ หน้า map ตัวนี้จะมีตัวที่เป็น เดี๋ยวเราคลิกที่ปุ่มนี้ว่า Activity Starter เนาะ เราก็ต้องใส่ครับตรง Action นี่ใส่ตัวนี้เข้าไปนะ Android Internet Action View ตัว Activity Class ใส่ความกับ Google นี่ไป แล้วก็ Package ก็ใส่ตัวนี้ไป ส่วนตัว Data ยู อาร์ แอล ตัวนี้ก็ไป Copy ยู อาร์ แอล ของของ Google Map สถานที่ของเรามาวางไว้แค่นั้นเองนะครับ อันสุดท้ายเป็น YouTube ช่อง YouTube อ่าช่อง YouTube เราได้ YouTube อ่า Player มาด้วยนะครับ YouTube Player ก็จะอยู่ในในไหนใน Google นะครับ YouTube Player ลากมาวางไว้ แล้วก็สร้างปุ่มนะอันนี้ปุ่มคลิกดู ส่วน button สองก็หมายถึงคลิกกลับหน้าแรก ถ้ามีหลายปุ่มก็ถ้ามีหลายหลายตอนก็สร้างหลายปุ่มได้ ตัว YouTube Player นะก็กำหนดแบบนี้อ่าพอเราสร้างหน้าดีไซเนอร์เสร็จตรงตรงบล็อก เดี๋ยวให้ดูทีละบล็อกก็แล้วกันนะครับเผื่อตรวจทานใครที่เข้าอบรมแล้ว จะตรวจทานนะมีปุ่ม button หนึ่งไปหน้า พี ดี เอฟ คลิก button สองไปหน้าสกรีนสองคลิก button สองอันนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับจากหมายเลขโทรศัพท์ก็อยู่ตรงถ้าเราคลิกที่ phone call เนี่ยมันจะมีให้เลือก เห็นไหมครับ เลือก set phone call number สองแล้วก็เลือก text ก็เติม number ไป แล้วอีกตัวนึงก็ใช้ตัวนี้นะ make phone call direct ไม่ใช่ตัวบนนะครับ ใช้ make for make phone call direct ตัวนี้นะส่วน button สี่ก็ไปหน้า YouTube button ห้าก็ไปหน้า map นะครับ ตัวสกรีนสองตัวสกรีนสองนี่ก็ใส่ button หนึ่งเพื่อกลับไปหน้าแรกแค่นั้นเองนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไร ตัว map map ก็มี button หนึ่งไปตัวนี้นะ activity starter นะครับ ก็คลิกตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้นะครับ ตัวนี้ start activity แล้วก็ปุ่มปรับกลับหน้าแรก ปุ่ม พี ดี เอฟ ไฟล์หน้า พี ดี เอฟ นะหน้า พี ดี เอฟ button หนึ่งก็ไปเรียก call web viewer มา ตัว web viewer ตัวนี้เราก็สามารถไปเรียกตัว call ตัวนี้ได้นะครับ call ที่เป็น ยู อาร์ แอล นะนี่ตัวนี้นะครับ go to ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล เราก็ copy ใน Google Drive เราก็ต้องให้สิทธิ์ทุกคนเข้าถึงนะ เขาถึงจะเปิดเราได้ button สองก็กลับปุ่มหน้าแรกนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งตัว YouTube นะ YouTube ก็ button หนึ่งให้คลิกอะไรเราก็คลิกที่ YouTube เนี่ย มันก็จะมีตัว call นะอ่า instant load กับ video ไอ ดี ก็เราก็ copy นะครับ ตัว ยู อาร์ แอล ของ YouTube มาในตัว YouTube นะครับ เดี๋ยวดูนิดนึง ในตัว YouTube ยกตัวอย่างเช่นการสร้างภาพ เดี๋ยวนะครับ สร้างภาพเคลื่อนไหวด้วยอพอเราเปิดตัวนี้นะนะครับ เดี๋ยวเราให้โฆษณาผ่านไปนิดหนึ่งก่อน ให้เราคลิกขวาแล้วคัดลอก ยู อาร์ แอล ตัวนี้ นะคัดลอก ยู อาร์ แอล ของวิดีโอตัวนี้ แต่เราจะไม่ใช้ทั้งหมดนะครับเราจะไม่ใช้ทั้งทั้งหมดอย่าไปก๊อปตัวนี้นะก๊อปตัวนี้ไม่ได้นะครับ เราก็เอาไปวางไว้ใน Word ก่อนก็ได้ หรือไปวางใน ใน Kodular เลยก็ได้แล้วแต่นะครับ
เราจะเข้าด้วยวิธีแล้วเราก็ไป
จะให้มองเห็นชัดๆที่ไปวางไปไว้ Kodular ก็ได้ อ่าเราเอาเฉพาะตัวนี้นะ เอาเฉพาะตัวนี้ไปวางนะครับเอาเฉพาะตัวนี้ มาใส่ไว้
รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้า
เดี๋ยวปิดตัวนี้ก่อน เนี่ยมาใส่ไว้ช่องนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จทุกอย่าง ก็ค่อนข้างสมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็ใครที่ไม่ทันในการอบรมนะครับหรือจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็ไปดูวิดีโอ ของอาจารย์สมพงษ์โภคาศรีที่ได้บันทึกการอบรมไว้แล้วก็มาตรวจทานทีละขั้นตอนนะครับสงสัยเพิ่มเติมอะไรก็ ไลน์สอบถามได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ครูศิวัตร เค อาร์ ยู เอส ไอ ดับเบิลยู เอ ที สองสี่เก้าเก้า ได้นะครับยินดีที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกัน ก็ถ้าชอบนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่งติดตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ